สวัสดีค่ะ ช่องร้านแว่นตา Channel นะคะ ร้านแว่นตา Magic Eye อุบลนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวหรือว่าจะมาแชร์ประสบการณ์ การส่งไปรษณีย์ไทย หรือว่าการส่งสินค้าไปต่างประเทศจาก ส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าทำยังไงบ้าง แล้วอะไรที่สามารถส่งได้นะคะ ใครที่จะส่งของไปต่างประเทศ หรือว่าใครที่แบบยังไม่เคยส่งแต่จะส่งนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่ทราบหรือไม่รู้ก็เข้ามาดูกันได้นะคะว่าเขามีข้อห้ามว่าห้ามส่งอะไรบ้าง หรือว่าส่งอะไรได้บ้าง หรือว่าค่าขนส่งเป็นยังไงนะคะ หรือว่าต้องทำยังไงบ้างขั้นตอนในการส่งของไป ให้เพื่อนพี่ญาติที่อยู่ต่างประเทศกันนะคะค่ะพอดีนะคะวันนี้นะคะก็ คือเมื่อวานได้ไปส่งพัสดุไปต่างประเทศให้น้องสาวหรือว่าเป็นญาติๆกันนะคะ ส่งไปประเทศฝรั่งเศสนะคะทุกคนก็คือน้องเขาอยากได้ของเป็นแบบ อาหารแห้งของที่อยู่ในประเทศไทยเนาะที่อยู่ต่างประเทศแล้ว คือมันไม่มีหรือว่ามีก็อาจจะต้องแบบว่าไปซื้อไกลจากที่พักหน่อยแล้วก็ไม่สะดวกไปซื้ออย่างนี้นะคะ ก็เลยต้องให้ทางบ้านซื้อฝากไปให้นะคะค่ะ คือ สินค้าที่ต้องห้ามมีอะไรบ้างเราถ้าอย่างเราไม่รู้เราก็ไป search ดูใน Google ได้นะคะว่าอะไรที่ห้ามส่งนะคะ อันนี้ก็คือ list มาคร่าวๆให้ทุกๆคนฟังนะคะ1ก็คือเป็นธนบัตรหรือว่าเงินตราพวกนี้ก็ส่งไม่ได้สัตว์สิ่งมีชีวิตพวกนี้นะคะก็ส่งไม่ได้ สิ่งเสพติดก็ส่งไม่ได้แล้วก็สื่อลามกอนาจารวัตถุที่มีระเบิดไวไฟพวกแอลกอฮอล์พวกนี้นะคะก็ส่งไม่ได้แล้วก็อาวุธปืน สารเคมี สิ่งของที่เป็นอันตรายทางชีวภาพนะคะสิ่งของลอกเลียนแบบหรือของก๊อปพวกนี้ก็ส่งไม่ได้นะคะแล้วก็พวกของเหลวพวกนี้จะส่งไม่ได้ค่ะ แล้วทีนี้เราจะส่งยังไง ก็คือเรามีได้ของแล้วเนาะพร้อมส่งก็คือเราก็จะไปที่ไปรษณีย์กัน ของก็คือแนะนำให้ทุกคนกล่อง ให้ทุกคนไป ซื้อเอาที่ไปรษณีย์เลยกล่องมันจะได้แข็งแรงกว่าเนาะแล้วก็เขาจะได้ดูของตรวจดูของด้วยว่าเราส่งอะไรบ้างเพราะเขาต้องดูก่อนอยู่แล้วว่าเราส่งอะไรบ้างนะคะ เราก็ ไปถึงไปรษณีย์ปุ๊บเราก็เข้าไปถามพนักงานก็ได้อย่างเราไม่เคยส่งเนาะ เขาก็จะถามเราก็ไปถามเขาว่าจะส่งของไปต่างประเทศ ส่งอะไรได้บ้างเขาก็จะขอดูพวกของที่เราซื้อไปอะค่ะเขาก็จะดูว่ามันส่งได้ไหมถ้าส่งได้ เราก็เขาก็จะให้กล่องมากล่องก็ขนาดพอดีกับของที่เราจะส่งนะคะ แล้วก็กล่องมันก็เป็นกล่องแบบว่าเหมือนเราส่งพัสดุทั่วไปนี่แหละค่ะของ เหมือนที่เราส่งในไทยส่งทั่วไปกันนะคะอันนี้จะเป็นกล่องแบบตัวอย่างให้ดูเนาะ ค่ะการจ่าหน้าซองการจ่าหน้าซองไปต่างประเทศมันก็เหมือนกันเขียนเหมือนกันนะคะกับที่เราส่งในไทยนะคะก็จะมี ข้างบนก็จะเป็นชื่อที่อยู่ผู้ส่งข้างล่างก็จะเป็นชื่อที่อยู่ผู้รับเนาะ แต่ว่าต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะทุกคน ข้างบนชื่อที่อยู่ผู้ส่งของเราแล้วก็เบอร์โทร เบอร์โทร เป็นไปได้ก็ให้เขียนถ้ารหัสประเทศไทยก็จะเป็นบวก66ขึ้นนำหน้าเนาะ ก็เขียนชื่อที่อยู่เราแต่ให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เบอร์โทรรหัสไปรษณีย์ปกติแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นของผู้รับหรือปลายทางนะคะที่เราจะส่งให้เนาะก็จะเป็นชื่อที่อยู่ ของผู้รับเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแล้วก็มีเบอร์โทรรหัสไปรษณีย์เหมือนเดิมเหมือนกันนะคะเขียนเหมือนกัน ก็เหมือนกันอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ พอเรา แพ็คสินค้าเรียบร้อยชื่อที่อยู่เรียบร้อย แล้วมันจะมีแบบส่งแบบ EMS หรือธรรมดาเนาะ ถ้าเป็นแบบ EMS เดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างให้ดูเนาะ ว่ามันเป็นแบบไหน อันนี้ของเราก็จะส่งแบบเป็นธรรมดาก็ถ้าสินค้าถึงก็ประมาณ 10-14 วันนะคะพนักงานแจ้ง รายละเอียดที่เราต้องกรอกนะคะเนี่ยนี่คือเป็นแบบธรรมดา รายละเอียดนะคะตัวข้างบนนี้นะคะจะเป็นแบบfrom คือจากผู้ส่งชื่อที่อยู่ผู้ส่งนะคะชื่อที่อยู่เบอร์โทรเป็นภาษาอังกฤษนะคะต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ขั้นตอนที่2ที่เราเขียนต่อไปก็จะเป็นชื่อที่อยู่ผู้รับนะคะด้านนี้มันจะมีบอกอยู่ว่า ชื่อที่อยู่ผู้รับแต่ว่าก็ให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน ภาษาอังกฤษ แล้วก็มีเบอร์โทรด้วยนะคะรหัสไปรษณีย์เบอร์โทร แล้วก็ช่องที่3ที่เราจะต้องกรอกก็คือเนี่ยค่ะ รายละเอียดของสินค้าที่บรรจุในกล่องนะคะว่ามีอะไรบ้างเราส่งอะไรบ้างนะคะต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่าเราส่งอะไรไปบ้างแล้วก็กี่ชิ้นจำนวนกี่ชิ้นนะคะ แล้วก็น้ำหนักแต่น้ำหนักอันนี้ทีแรกเราไม่ได้ชั่งเนาะเราไม่รู้ว่ามันหนักเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้เขียน เดี๋ยวเขา พอเราไปส่งเขาเขียนเดี๋ยวเขาก็เขียนเองอันนี้คือราคารวมราคาของสินค้าภายในอะค่ะทั้งหมดก็คือถ้าส่งจริงๆนะคะทุกคนก็ให้เขียนแบบว่าราคาไม่ต้องแพงนะคะบางทีผู้รับเขาอาจจะต้องเสียภาษีเวลาของมันไปถึงเนาะเขาอาจจะได้เสียภาษีแพงก็เขียนเป็นถูกๆก็ได้เนาะ แล้วก็ติ๊กให้ติ๊กเป็นของฝากอย่างเราฝากไปให้ต่างประเทศเนาะก็เขียนเป็นติ๊กเป็นของขวัญนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่สินค้าถ้าเป็นสินค้าก็คือพวกที่เขาส่งไปขายกันที่ต่างประเทศ อันนี้เราก็ติ๊กเป็นกิฟต์นะคะ เป็นของขวัญฝากให้ญาติให้พี่น้องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ถ้าของไปถึงนะคะ เขาจะถามเราว่า ถ้าสมมติว่าของมันไม่ผ่านอย่างเงี้ย ให้เรา ตีส่งคืน หรือว่าส่งคืนโดยยินยอมชำระค่าส่งคืน สมมติว่าของมันไปถึงประเทศนู้นแล้ว แบบว่ามันตีกลับมาอย่างเงี้ย ของไม่ผ่าน ไม่มีคนรับหรือของไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะติ๊กว่าส่งคืนหรือว่าไม่ต้องส่งคืน คือแนะนำว่าไม่ต้องส่งคืนนะคะ ถ้าส่งคืนกลับมาเราก็ต้องมาเสียค่าส่งกลับมาอีก คือเราส่งอันเนี้ยของ 5 กิโล 5 กิโลครึ่ง 5.560 ก็ 2,850 นะคะ ถ้าส่งคืนมาเราก็ต้องมาเสียค่าส่งกลับอีก 2,850 อันนี้ก็ไม่คุ้มนะคะ เราก็ถ้ามันไม่ได้ก็เอาทิ้งเลยนะคะ แล้วก็มีส่งต่อไปยังที่ใหม่ที่อยู่ใหม่โดยยินยอม ชำระค่าส่ง อันนี้ให้เราติ๊กว่าส่งทางอากาศภาคพื้น อากาศราคาประหยัดมีให้เลือกนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ของเจ้าหน้าที่เขาลงเองนะคะ รายละเอียดเนาะ อันนี้ก็คือส่งทั้งหมด 5 กิโล 5 กิโลกว่า 5 กิโลครึ่งแล้วกัน ก็ตีไป 2,850 อันนี้ยังไม่รวมกล่อง ถ้ารวมกล่องทั้งหมดก็ตัวนี้นะคะ ยอดส่งเมื่อวาน ส่งไปทั้งหมดอยู่ที่ 2,890 บาทนะคะ รวมทั้งหมดนะคะ แต่ของข้างในก็ถูกกว่า เนี่ยค่ะ รวมค่าส่งอันนี้เป็นแบบธรรมดาก็ 10-14 วันถึงเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มาเล่าให้มาแชร์ประสบการณ์ ใครที่แบบว่าจะส่งของไปต่างประเทศต้องทำยังไงครั้งแรกอย่างเงี้ยก็คือไม่ยากนะคะ เราก็ซื้อของไปแล้วก็ให้พนักงานเขาดูตรวจสอบแล้วก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่เราต้องเตรียมแบบชื่อที่อยู่อะไรเขียนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ของที่เราส่งภายในก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษแค่นั้นแหละ เนี่ยค่ะ มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะค่ะ หรือว่าถ้าใครสงสัยก็ทักมาสอบถามได้นะ เดี๋ยวถ้ามีประสบการณ์หรือว่าอะไรดีๆ เดี๋ยวก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังแล้วกันเนาะ ขอให้เพื่อนๆติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ใต้โพสต์ให้ด้วยนะคะ หรือว่า Subscribe ติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า